เจียงดาวจายแดน ถ้ำสวยดอยสูง พระสถูปเมืองงาย กำเนิดสายแม่ปิง
บ้านปางเฟือง หมู่ที่สอง ตำบลปิงโค้ง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอเชียงดาว อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเชียงดาว ระยะทางประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ แปดสิบแปด กิโลเมตร เป็นชุมชนขนาดกลาง มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ หลังคาเรือน ประชากรจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน ประชาชนบ้านปางเฟืองส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก และมีอาชีพรับจ้าง อาชีพค้าขายเป็นอาชีพรอง รายได้เฉลี่ยของประชาชนอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อคนต่อปี ปกครองและบริหารงานโดย นายจิรวัฒน์วงศ์ชัย ผู้ใหญ่บ้าน บ้านปางเฟือง และคณะกรรมการหมู่บ้าน จำนวน ยี่สิบสอง คน บ้านปางเฟือง จัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานจำนวน แปดพัน บาท มีคณะกรรมการจำนวน ยี่สิบ คน โดยมีนายจิรวัฒน์วงศ์ชัยผู้ใหญ่บ้าน บ้านปางเฟืองเป็นประธาน และเป็นวิทยากรกระบวนการของกองทุน ปัจจุบันกองทุนมีเงินรวม สองหมื่นสี่พัน บาท กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปางเฟือง มีกฎระเบียบของหมู่บ้าน และกฎชุมชนเข้มแข็ง เพื่อให้คณะกรรมการและสมาชิกทุกคนยึดถือ ด้านการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กองทุนแม่ของแผ่นดินและชุมชน คณะกรรมการได้ร่วมกับสมาชิกจัดทำแผนปฏิบัติการในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดหาทุนศรัทธาและทุนปัญญา เพื่อสมทบกองทุนให้กำลังทุน และศักยภาพในการที่จะพัฒนาส่งเสริมครัวเรือนสมาชิก ให้ห่างไกลยาเสพติด และประกอบอาชีพสุจริต โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกับชุมชนเข้มแข็ง สนับสนุนให้สมาชิกทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ และสม่ำเสมอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ร่วมกับทหารชุดพัฒนาสัมพันธ์ สามสองศูนย์สาม ชพส กอรมนภาคสาม จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้น โดยได้ใช้ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ และที่ทำการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการจัดทำชุดข้อมูลการดำเนินงาน ไว้ในศูนย์การเรียนรู้ และจัดพิธีรับมอบธงสัญลักษณ์ รับรองครัวเรือนปลอดภัยยาเสพติดไปแล้ว จำนวน หนึ่งร้อย ครัวเรือน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปางเฟือง มีผลการตรวจสุขภาพการดำเนินงานของกองทุน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับ เอ
ครับสวัสดีครับผมนายจิรวัฒน์วงศ์ชัย ผู้ใหญ่บ้านบ้านปางเฟืองหมู่สองตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่บ้านปางเฟือง หลังจากที่บ้านปางเฟืองได้รับเงินพระราชทานของถุงขวัญถุง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เราก็ได้ทำตามขั้นตอนของกองทุนแม่ของแผ่นดินขับเคลื่อน ระบบกองทุนแม่ของแผ่นดินภายใต้ กฎระเบียบของหมู่บ้านและก็กม.หมู่บ้าน สามารถที่สร้างภูมิคุ้มกัน การป้องกันยาเสพติด ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยส่งเสริมให้เยาวชน มีส่วนร่วม ในกิจกรรมของกองทุนแม่ มีส่วนร่วมในการ แก้ไขปัญหาและก็มีส่วนร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพด้วยการแข่งขันกีฬาสีทุกปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นบ้านเฮายังได้จัดสวัสดิการให้กับ ชุมชน โดยการขับเคลื่อนของกองทุนแม่อาทิยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการ สร้างบ้านเอื้ออาทร ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ผู้ยากไร้ ผู้พิการ และก็กลุ่มพนักสตรีต่างๆนะครับ นอกเหนือจากนั้น เรายังส่งเสริมให้ทุกครัวเรือน ได้กำจัด ขยะที่ต้นทางปลายทาง รวมถึงการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับทุกครัวเรือนในชุมชนของเรานะครับ ผมถือได้ว่ากองทุนแม่สามารถที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านได้อย่างยั่งยืนและก็มั่นคงครับขอบคุณครับ